ลงนิวเคลียร์ทีไรไม่เคยรอดเลย ปีหนึ่งปะเนี่ย
โอ้โหพี่ตีพี่ตีดูข้าง
หลายปียังวะ
สองตีสามตี
หลังพี่ อย่างน้อยครึ่งแมปอะอยู่กับเราอะ ครึ่งแมปอะ
อะไรกันวะนั่นน่ะ แล้วมาทำอะไรกันอยู่นิวเคลียร์นั่นน่ะ
โอ้ยมาลงตรงนู้นหู
โอ้โหพี่จ่ายเงินให้มาทำไมเยอะแยะ ปืนอยู่ไหน
ลงมันลงไปทำอะไรกันนั่นน่ะ เห็นอยู่บ้านผมอะตรงเนี้ยนี่ไง
อุ้ยหลังน็อกหลังน็อกนึง
สวยพี่
ลูกตก
รออีกหนึ่ง
อยากได้เกาะ อ๋อไม่มีเกาะ
อะไรประวะเนี่ย
เฮ้ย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 
รอสอง
โดนสตันไง
คัดไฟมา
โดนสตันไง
โอ้ไม่ตายหนูจะตายแทนแม่งยิงคมจัดสไน อันนั้นค้าค้าค้าไฟพี่มันเจ็บแล้วเจ็บแล้วข้างๆพี่อ่ะ
ขวาขวาขวา
อุ้ยเอ้า
โอ้โหได้แค่เกาะแตก
ไม่ผมไม่ได้เห็นตัวมันน่ะ
ค้าไฟน็อกแล้วตรงนี้ ตรง
ตัวมันเฉยเลย
ตรงนี้น็อกอีกหนึ่ง เดี๋ยวไปหา
ระวังสโมก
ลูกซองเหรอโอ้ยโอ้ยลูกซองว่ะ
เออ มา
เจ็บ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 
ไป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 หา เห็นแล้วเห็นแล้ว แตงหมดแตงหมดตีหนึ่ง
ไว้หมด
หมด
สวยสวย
รถมา
ไอซีสกาย
ที่
ประมาณครึ่งแมปอะอยู่กับเราตรงนี้
ที่นี้แหละที่รถนี่แหละ
อุ้ยรถเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว หืมสโมก
ไม่ทันมันหรอ
เรียบร้อยติดแท็บ
โดนแถบใคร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 
แบบเรานี่แหละ
สวยสวยพี่สวยมาแถบไว้ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ตีพี่ตีพี่ตีมันเอาปืนอะไรวะขอหน่อยดิ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสวยเลย ไปพี่เอาของเลย
ลูกเออาร์
ลูก เอ อาร์ ไม่มีเหมือนกัน ไปดูแถวแถวศพที่หนูยิงอะพี่แถวแถวเนี้ยศพศพแถวแถวเนี้ยมีเยอะ
เจ็บเลยเจ็บเลย
มาแล้วมาแล้วอีกที่มาแล้ว
สโนว์บอร์ดพุ่งแล้ว เล็งไม่ทันว่ะ ผมขับรถล่อนะ ให้มันวิ่งมาหาพี่ เออ น็อกหนึ่ง เอาเรื่องจัด ขับรถล่อแต่ได้ชนเฉย
เกตมา เกตมาโดดครับ แท็ก
เก็บแท็ก จะไปครับ อ้าว
ติดแท็บ
เอาไปดูดิดิดิ
เรียบร้อย
บัวต
บานเลยี
บัวตีวาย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 
โบโบ
วางแถบไว้เต็มหมดเลย
โดดบนเขาหรือลงล่างวะ
ข้างบน
โอเค
เออ
บนบนเขาบนเขาตรงผม
มา
รถมา ลูกซองมา
กระตุก
เกาะแตก
ผ่านเลย ตกเขา หายแล้วตกเขา
น็อกหนึ่ง
ที่บ้านก็สุดยาหนุ่มหมดนี่ว่า ประหยัดแล้ว มันยังไม่มาเก็บกระสุนแป๊บนึง ที่เหลือพี่เอาเลยเอาแค่กระสุน
อุ้ยโอ้ย
ระเบิด
อุ้ย
เกาะเละเลย
พี่โดนไปหมื่นกว่า
ปลาแม่นว่ะปลาปลาปลาจะไอตรงกลางเขาลงเราอะ น็อกหนึ่ง
เกาะแตกตัวเขียวเกาะแตก
ได้ก็ไม่รู้ไหวไหมล่ะ
น็อกที่สองเหลือตัวเดียวครับหลอนอยู่ไหนไม่รู้
ขอขอเก็บเกาะหน่อย
โดดไม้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 ขวาขวาขวา
โอเค อยู่ตรงของอีกตัวหนึ่งนะวิ่งหนีคัดหลอนนะไม่ใช่ เจ็บหนัก น็อก โดดใหม่อยู่แถวมันมันมันลงเขาไปแล้วมันอยู่แถวเขาตรงเนี้ยโดดละอยู่อยู่นี่แล้วโอเคโอเค
นี่อยู่นี่
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวมาเห็นแล้ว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 
ข้างหลังข้างหลังรถมา
โดดลง โดดลงไป
ข้างหลังรถมาหนูเคลียร์โดดโดดใหม่วะ
รถมา
จะได้หมดบทไปเลยตีหนึ่ง
อ่าจุดกำบัด
ตายหมดเต้นนี้ กว่าจะล่วง
วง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 
ครับพี่ไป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  มาแล้วครับ
อยากได้สไนมากเลย
อ้าว ว้า
ซึ่ง
<laughs> ไอ้หนูครับ <laughs> แล้วลงข้างล่างจะไปไหนต่อพี่ ชิบหายแล้ว
ออมขึ้นออมกลับหลังกลับหลังกลับหลัง
เงียบ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงพี่ตียิงเหรอ
เราไปหา
ล็อกข้างในตรง
ว้ายดูขับเนี่ย กูก็ขับดีนะโอ้โห เฮ้ยอย่างน้อยก็ถึงแล้วว่า นี่ไงต้นไม้มีต้นเดียวไม่หลบด้วยไง
อ่ากระตุกอีกแล้ว
อ่ะจอดเลยพี่ทิ้งเลยทิ้งเลย รถคันนี้ศูนย์ศูนย์มันไม่ตรงอยากได้สไนด์พี่
ได้สไนจังเลย
ศูนย์ไม่ตรง
<laughs> ศูนย์ไม่ตรง
ก่อนจะโทษตัวเองลองโทษคนอื่นดูก่อน
<laughs> ลองทอดรถก่อนโทษรถไว้ก่อน หนูค่อยๆเข้านะผมกลัวตัวดักไม่ไม่ก็แทบว่ะไม่ก็โดนหลอดไปหมดแล้วไม่รู้จะเจออะไร <laughs> ระวังไว้ เฮ้ย
เฮ้ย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 
บอดบอดยิงกันบอดยิงกัน ตรงรถเรา เฮ้ย สวยพี่
มีใครเอาแม่เลงทองไหมครับ
แล้ว
เฮ้ยระเบิด
เฮ้ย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 คนคนคนบนเขาบนเขาบนเขา
ระเบิดมามีมีคนมีคน อ๋อ
โอ้โหติดหิน อืม
อยู่บ้านนอกเขาเลยครับ
น็อกหนึ่ง วาย
ลงมาแล้วคาร์ดไฟน่ะ
เพียบเพียบ
หลายตัวหลายตัวอยู่ ครับ
เกาะแตกน็อก
Mistake jauh. Biwa mau selin eh.
มีงัวหมอสเลเดอร์
โน่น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 
หวังตาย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 ชีวะโอ้ว่าตายชีวะ
บ้านเขานู้น
中国人牛啊，
มันตายน้ำวะ
冇得。
ว่าใจว่าโชวะ
中华那个呢？
ชวะ
别说。
ชวะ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  สวย
เอามานี่
ว่ายว่ายว่าย
นี่ตะไนอ่ะ
วงนะ
เฮ้ยมีคนลง
เฮ้ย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 
Patay Patay, tengok dulu guys.
หลอนนะดิหลอนนะด
ว่าตายชีวะว่าตายชีวะ
ิ
หยุดหยุด
มันด่าอะไรวะ
ไม่รู้ว่าผมชี้เชียวหัว ชี้เชียวหัว
มีเฉียวหัว เฮ้ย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 
ขึ้นหลังสูง
เฮ้ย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 โว้ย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 ยิงยิงเลยพี่ไม่มีสไน
นี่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  วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นบนวิ่งขึ้นบน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จัดการมัน
เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันวิ่ง
อ๋อรอรอรอได้ได้ได้
พร้อมกันนะพร้อมกัน
พร้อมกันพร้อมกัน หนูนั่งแอบไม่ให้มันเห็น ดูหลังด้วยมีใครวะ เฮ้ยหลังมีหลังมีไอตัวเขียวๆนะ อยู่อยู่นี่ฮะตัวเขียวๆมันก็แอบพี่ ไม่รู้กี่ตัว
เฮ้ยมันลงมันลงรันเวทอีกตัว
มาแล้วมาแล้ว น็อกหนึ่งตัวเขียว มันมีเกาะวะอยากได้เกาะ เก็บระเบิดเลยมาบา
เราต้องขยับนะเราต้องขยับ
อุ้ย โอเค
เฮ้ยทำไม วี แอล มัน
โอ้โหเพียบเลยปอนขยับเลยขยับเลยหนีหนีหนีเยอะเยอะเยอะ
อู้ย snipe ฝั่งนู้น
ใช่เยอะเยอะเยอะโค เดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยับนะ
<laughs>
จะขยับเลยก็ได้ขยับเลยก็ได้พี่
สไนสองตัวระวังระวังระวัง ต้องไปเลยต้องไปเลย
เอา airborne airborne
ไม่ทันวง มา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 
ไอ้บน โอเคพี่ตั้งไอ้บนหนูมาเนี่ย
มันชิดมันชิดมันชิด
มาแล้ว
ไปไปเลยไปเลยไปเลยเร็วเร็ว เฮ้ย
ไปไปไป
บอดยังยิงกันอยู่อยู่อยู่เลยวะเนี่ย กูก็ตกจัดเลยอะ มีเกาะให้พี่อ้อน้อง มีแม็ก
ไปแล้วไปแล้ว
มีเกาะ ป้ามา ไม่สู้ไม่สู้แป๊บนึงเดี๋ยวว่ากัน
<laughs>
กูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยตรงตรงพี่บอลเยอะมากเลยเบอร์สามอ่ะ
พี่ตีข้างบนนี่ยังอยู่นะไอตัวบนนี่ยังอยู่นะ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
น็อกน็อกน็อกอุ้ยตายเลย
น็อกหนึ่งตรงนี้
อุ้ย
อุ้ยโอ้โหผมไม่น็อกว่ะ
อุ้ย
มันผมยิงมันไม่ตายมันเกาะแตกไอ้เหี้ยขาดไปกี่เม็ด
มันลงมาแล้ว
ขาดเม็ดเดียวเหมือนกันเข้าหัวเลย
พี่ตีระวังมี
เออ
ผมครับ ระวังไม่ได้แล้วล้มเลยนะ
ส่วนระวังเขาอะ เขาที่ผมมาร์กอะ
ลุงขึ้นข้างบนดีกว่า
ตัวทีพี่หนูแบบบังเอิญมาเจอตัวยิงบอดเล่นไงแม่งมาหาเลย
หนึ่ง
สวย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 
ยังอยู่มัน
มันยังไม่เห็นอุ้ย
อุ้ยผมโดนโดนโด้น
อุ ย เอาโลคายิงด้วย
เนี่ย มันสูง
ลงก่อนลงก่อน
สวยพี่วันระเบิดโดน อุ้ยน็อกไง <laughs> ระเบิดโดนเต็มเต็ม มาหนูนั่งเงียบๆให้กำลังใจนะครับ
มาแล้ว
สวยพี่ซ้ำได้ซ้ำเลยพี่เดี๋ยวมันชบตัวเองเดี๋ยวมันชบตัวเอง ไม่ได้ข้างหลังพี่ นั่นแหละ โอ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่อุ้ยทำดีแล้วพี่สุดสุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว อ้ายคนเยอะคนเยอะ
กับเรามีข้างล่าง สองที่
ว่า ล็อกสองล็อกสอง
ขอโทษจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปช่วย โอ้ยเหี้ย
ทีโทษทีล่มตึกครับ
ผมไม่มีเกาะ save ตัวเอง เฮ้ยบน หาเกาะแป๊บมึงเดี๋ยวช่วยพี่บอลด้วย
เฮ้ยบานเลย
มาแล้วอัดหลัง
เฮ้ย
ตายแล้วบานเลย
เกาะแตกน็อก เหลือตัวเดียวเหลือเหลือตัวเดียว
เออ เอ
แต่มันชุบ
อ
สโมกขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน
ได้ว่ะ แป๊บนึง
บันไดบนบันได
แม่งเจ็บมากอะตัวสโมกอะ
ผมไม่มีเกาะตัวมันมันก็ไม่มีเกาะ
หาเกาะเล่นก่อน
ชุบปีบอลก่อน
ระวัง จะเอเบบี
เฮ้ยจะเอาเกาะม่วง
เอตีน
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แป๊บนึงพี่
<laughs> เกือบตกแต่ก็จกมาได้
ไม่มันมันไม่ปามาเออ เฮ้ย เอาพี่ติเก็บให้เอาของครับ อยู่ไหนวะอยู่ข้างล่างบันไดเหรอ อ๋ออยู่บันได
ข้างบน ขึ้นขึ้นข้างบน
เฮ้ย แตกนะมึงแตกนะ
สลิง ปังโอ้ยยังไม่โดน
เอ้ย
โอ้โห
เหลือจะเชื่อ
เฮ้ย
เอาเอาเอาเดี๋ยวมึงโดน
สลิง เฮ้ยไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย
โดนโดนโดน
เออ
นี่ไงขาก็ขาลิง
กูจะยิงคาสลิงแม่งไม่โดน
ไอ้แถบอะเล่นอยู่
ข้างล่างเหรอ
มัน
อ๋อบันไดเหรอพี่ บันไดยิง
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ โอ้โหสามนัดไม่ตาย
น้อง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  แถบแถบ มาอีกตัวอยู่ข้างล่างวะ
สามนัดเดินหัวโยกเลยแม่งไม่ตาย
โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ไป ไป แตกไปหมด
ตกตก
สวย
สวยสวยสวย
ทรงดีอะทรงดีอะ ทรงดีแต่ไม่ได้แชมป์
มีซอมบี้
อืม แม็กม่วง
พี่เอาเลยพี่หนูเล่นร้อยนัด
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เดี๋ยวหนูเอาเพื่อนมัน reload เร็ววะเอ้ยพี่ตีเดี๋ยวพี่ตีเก็บแม็กม่วงพี่เอ้ยเหมือนได้ยินเสียงอะ อยู่ข้างนอกอะหรือปะ
กระเป๋ากระเป๋า
ข้างนอกไม่มีหลอนวะ
Watch out. K nine unit incoming.
อ๋อข้างนอกมีจริงมีจริงข้างล่าง
ข้างนอกครับ
เห็นแล้วตัว โอเคหมด
อันเรื่องครับไม่ใช่เหรอครับ
เกิดมา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเออมันยิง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 
เพียบเลยเพื่อนมันเพื่อนมันเสริม
ฮอมาฮอมาฮอมาข้างหลัง โดดยัดโดดยัด โคตรเจ็บโคตรเจ็บตัวบนโคตรเจ็บ
อุ้ย
น็อกน็อกน็อกตัวบนน็อก
โอ้โหเจ็ด เจ็ด
มันซ้ำไม่โดนวะ
ไอ้เหี้ย
อืม
เจ็ดโคตรแม่นนะ
เกาะแตกเกาะแตกตัวบนเกาะแตก
อืมต้องชุบก่อนนะ ยังไม่ทัน
ได้ได้ได้
โดดลงมาแล้วอัดโดดตามลงมา
ต้องเปลี่ยนอาชีพ
รอพี่โอ้ยเห็นละ จะมายิง
สไน
กระสุน reload ไม่ทัน เลือดหนูจะหมดแล้วพี่
ต้องเข้าวงว่ะ
อืม แต่หนูจะเอาสุดละ น็อกหนึ่ง
สวย น็อกอีกหนึ่ง
สวย ตัวสุดท้ายอยู่ไหน
ไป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 โดดไหมโดดไหม
โดดไหม เห็นละสวย
อ๋อกองตรงเขา
หมดตี้หมดตี้ปะ
โดนป้อนหมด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 
หมดสวย เดี๋ยวชุบผมที่หลังเลยพี่
โอ้ไม่ตาย
โอ้โหปาระเบิดใส่ตัวเองไม่ทัน
หอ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 
ไม่ทันนะพี่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องฆ่าตัวตายว่ะ แบบไปเรื่อยๆเหรอ
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
เดี๋ยวผมจะฆ่าตัวตายแล้วไอ้นี่ได้นะ
อ้าว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อพี่ตีเป็นหมอ พี่ตีเสียงเบาพี่ไม่ได้ยิน
อ๋อ อ๋อหมอมา
หมอหมอหมอ หมอมาแล้วหมอมาแล้ว
เอาสิบล้อมาสวย
เดี๋ยวพี่วาง
โดดขึ้นโดดขึ้น
วางหมอเอาเอาโดดโดดขึ้นเลยได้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 ของครับของครับ ของมาพี่ ใส่ต้องเก็บอาร์พีจีได้ละ
ขอบคุณครับหมอ
กระสุนเหลือยี่สิบเจ็ดนัดสุดท้าย
ถือถือปืน ถือปืนพกอยู่เลย
<laughs> เอา ไม่มีอะไรให้เหรอพี่พี่มีกระสุน เอ อาร์ ไหม เอา แอล เอ็ม จี หนูไปก่อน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 ก็ได้มีกระสุนแค่นี้
โอ้เอาชิบหายติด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 
หายละ
ปล่อยไหลปล่อยไหลถอยหลัง
ไอ้เหี้ยมีคนขวางทาง
พวกมึงนะพวกมึงนะ
อย่าให้รู้นะอย่าให้กูรู้ว่ามึงเป็นใครนะ
เฮ้ย
เอาละ ลูกซองยิงลูกซองยิงลูกซองยิง
ไม่มีลูกไม่มีลูก
ใช่ไม่มีลูกพี่ไปก่อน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 ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนเฮ้ย
มึงบวกเอ้ย
เฮ้ย
ไอ้บ้องบ้องบ้อง
ขวาโดน
สวย
ขวาง
เอาอีก
เอาลูกมา
เอา ปืนมาเอาปืนมา
เอาดิเอาดิ หมดไอ้เหี้ย
สวยพี่ วู้ จะได้แชมป์แล้วเว้ย
รถมารถมา
จะได้แชมป์แล้วจะได้แชมป์แล้วเว้ย
พอมาอีก
นี่ไงไอ้เวส ใจถึงคุณมิตร
แล้วมันยิงจากไหนวะ
โอ้ยสไลด์ยิงพี่
อุ้ย
โอ้โหเหี้ยหลัง
Trap deployed.
เฮ้ย
Get the dog tags and help them return to the battle.
<laughs> โอ้ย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  ขอโทษขอโทษนี่นี่กูยิงเพื่อนมึงกูขอโทษโอ้ยค้างอีกค้างอีกโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
อุ้ยหลังคา นี่มองไม่เห็น
Get the dog tags and help them return to the battle.
ตามมึงก่อนเลย
สวย
Trap deployed.
เฮ้ยว้าดูล่วง
บอลโคตรโหดอ่ะ บอลโคตรโหด
สวยสวยพี่บอลสวยพี่บอล ทรงดีทรงดีพี่ทรงดี
บอลโคตรโหดอ่ะ โอ้โหคูณด้วย
<laughs> สวยบทตีหนึ่งอ่ะ
ไปคูณมาให้ด้วย
สวยสวยสวย
ไอ้ตีแถว
โดดไหม
ใช่ใช่มันโดดใหม่สองสองสองตัวพี่ผมยิงไปสองมันเกิดใหม่สองเป็นสาม
เฮ้ย
ไลเทคยิง
ไอเทคอยู่ไหนวะ
น่าจะมันอยู่ในเมือง เออมันต้องหายไปวิ่งวิ่งไปเลยมันยิงไม่โดน วันสองสามเอามายิงกันเหรอ
เออมันยิงกัน
สองตีแล้วอ่ะพี่ไม่ไม่ใช่สองสามตัวแล้ว เออของมันอยู่นอกวงตรงแถบผมอ่ะผมยิงไว้สองตัวนอกวงอุ้ยโดดใหม่ขวา
เก็บได้
มีจริงวะ
รถเก็บแท็กอ่ะ
ในบ้านตัวโดนใหม่พี่
เขาอยู่หน้าบ้าน
เอาไงวะ
วงขยับแล้วนะอย่างไกลวงอะ
มันเจ็บมากแล้วอ่ะโดนระเบิดพี่บอล
Airdrop has been delivered.
โอ้โหตรงนี้ดี
อุ้ย
อุ้ยสวยพี่ตี
ผมเข้าเลยนะเข้าวงเลยนะ
เข้าครับพี่เข้าเข้าเลยเข้าเลย
Revived
ส่งดีส่งดีส่งดี
แม่งได้แค่ของ มันลบ
เฮีย
โอ้ยมันดักพี่บอลเยอะเลยพี่ตี
Help them return to the battle.
เก็บแผลมาชิ่งเลยได้อยู่
Last five.
ขอให้รอดครับ มีโหลดให้เก็บขอ อาร์ พี ดี หนึ่งกระบอก
ดีนะชุบอัดทันเมื่อกี้อ่ะเอ้ยพี่ดินเอ้ยอัดป่ะ
ขอครับพี่ ใช่ใช่ใช่
เออ
ของครับพี่ ผมเก็บโหลดแล้วหนูลำยา ปืนอะไรโหลดปืนไฟเอามา
ไอ้พวกนี้ตายวงว่ะตายวงตายวง
มีมีมีคนยิงมีมีมันมีคนยิง โอ้ยเยอะเยอะหนีหนีเลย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 
จาก บนเขานู่นเหรอ
ตีหนึ่งแม่งหลบอยู่นี่
อยากได้สไนเลยตอนเนี้ยเหมือนพี่ตีบอกเลย
มีตัวชิดมีตัวชิด
มีตัวชิด
มีเสียงเท้าชิด
Airdrop has been delivered.
โอเค ตำแหน่งไหนพี่เห็นนะ
ฝั่งบ้านอิฐ
ฝั่งบ้านอิฐโอเค
เนี่ยตอนในเกือบตายเนี่ย
Collapse. Deploy.
ช่วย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  หนูว่าหนูเอากระสุนให้พวกพี่ดีกว่า
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยแต่กูก็ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ตัว
โอ้ยเหี้ย
ยิงกันมันยิงกัน
แล้วมันยิงสองดอกสามดอก
ใครคิดวะ
มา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 
มาหาพี่บอลข้างหน้าตัวหนึ่ง ยิงสะกดอยู่โดนแถบ
แล้วแค่
เกาะแตกสวยพี่ เอ้ยปืนร้อน ลากปืนมาหน่อย
ปืนร้อน ระวังหลังด้วยนะระวังหลัง
เอออยู่ตรง airdrop ครับ
ตัวที่เอารถสามเข้ามาระวังด้วย
มาพี่
หลังคาแล้ว
ค่ะ
โดดลง
น่าจะอยู่บ้านหน้าเราเต็มเลย น่าจะเข้าบ้านไปบางส่วน
Be careful, a poltergeist is active.
เฮ้ย
<laughs> ไม่ขึ้นบันไดหรอ
<laughs> เอ้ย
Ready for upgrade. Trap deployed.
อุ้ย ปืนไฟไอ้ป้อมป้อมป้อมปืนป้อมปืน
เหลือกี่ตัวเอาหมดแล้วนี่เหลือตัวเดียวเหลือตัว
อุ้ย ตัวเดียว กูปั๊บก่อนแป๊บนึงเจ็บแม่งยิงเจ็บที่หมายตัวนี้
โอ้ยดอกเดียว
อืดไปไอ้ <laughs> ได้แชมป์แล้วเว้ย
<laughs>
แชมป์เว้ย
อ่า
ว้า อุ้ยกว่าได้แชมป์พี่โคตรเดือด